ใบงานที่3เนาะเป็นเรื่องของอัตราเร็วความเร็วแล้วก็ความเร่งนะครับ ปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ที่เราควรรู้จัก คืออันนี้เดี๋ยวเขาจะพาเรา เรียนในเรื่องของการเคลื่อนที่ละ มันคือ เรื่องแรกของวิชาฟิสิกส์ ที่ทุกคนจะได้เรียนนะฮะมันคือเรื่องของการเคลื่อนที่ นะครับ อัตราเร็วเนี่ยเป็นปริมาณพี่บอกก่อนได้เลยอัตราเร็วคือปริมาณสเกลาร์ นะฮะสเกลาร์ ส่วนความเร็วเนี่ยคือเวกเตอร์นะครับ แล้วก็ความเร่งเป็นเวกเตอร์ แล้วหัวเรื่องอันนี้มันยังเขียนตกไปอันหนึ่งคืออัตราเร่งฮะ อีกคำที่หายไปคือคำว่าอัตราเร่งครับเป็นสเกลาร์นะครับ เพราะนั้นพูดง่ายๆคือยังอยู่ในเรื่องของเวกเตอร์และสเกลาร์เหมือนเดิมโอเคไหม คำว่าความเป็นเวกเตอร์อัตราเป็นสเกลาร์อัตราไม่มีทิศทาง แต่ถ้าเป็นความเร็วความเร่งการกระจัดพวกนี้มีทิศทางเป็นเวกเตอร์นะครับ โอเคไหม ทีนี้โจทย์บอกว่า อัตราเร็ว speed เนี่ยเป็นปริมาณมีหน่วยเป็นใช้สัญลักษณ์โอเค จริงๆอันนี้มันจะต้องมีชีตมาประกบชุดหนึ่งใช่ป่ะไหนพี่ขอดูหน่อย ไม่มี ของที่น้องมีไหมชีตอีกชุดหนึ่งที่ประกบกับเรื่องนี้มีไหม ได้ แต่ทวนหน่อยก็ได้ทวนในนี้ให้นิดนึงแล้วกันดีไหมนิดเดียวสั้นๆนะฮะ อันนี้อัตราเร็ว speed นะมันก็คือระยะทางส่วนเวลา v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ v เท่ากับ s ส่วน t ถ้าเกิดว่าเป็นความเร็ว velocity เนี่ยมันจะต้องมีหัวคำว่าหัวในที่นี้ก็คือมีทิศทางนะฮะ หรือพูดง่ายๆคือมันเป็นเวกเตอร์เท่านั้นเองนะครับเป็นเวกเตอร์ อัตราเร็ว พูดผิดความเร็วเนี่ยคำนวณจากการกระจัดนะ ส่วนเมื่อกี้อัตราเร็วคำนวณจากระยะทางนะครับเพราะนั้นมันไม่เท่ากันนะ ไปต่อ นะฮะ ข้ามหมดเลยแล้วก็ไปที่ความเร่งนะครับ ความเร่งเนี่ยก็คือ คำนวณจากความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปต่อช่วงเวลาคำว่าความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือความเร็วปลายลบความเร็วต้นนะครับ หรือ ก็ใช้สัญลักษณ์เนี่ย A แต่ว่ามีหัวนะมีหัวข้างบนแปลว่าเป็นเวกเตอร์โอเคป่ะเพราะชื่อก็บอกแล้วความเร่ง S acceleration นะความเร่ง ก็คือเวกเตอร์ความต่างของเวกเตอร์ ความเร็ว นะครับส่วนเวกเตอร์เวลาส่วนเวลาไม่ใช่เวกเตอร์เวลาเป็นสเกลาร์นะ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสองอันนี้หน่วยจะประหลาดประหลาดนิดนึงนะ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ยกตัวอย่างความเร่งของที่เราถนัดที่เรารู้แล้วก็ทุกคนก็รู้กันมาตั้งแต่สมัยเซอร์ไอแซคนิวตันละก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกมีค่าประมาณ10หรือ 9.81 นะครับ หน่วยคือเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เห็นไหมเห็นไหม ถ้า อธิบายภาพระหว่างความเร่ง กับ ความเร็ว พี่อธิบายอย่างนี้ฮะ เราเคยนั่งรถยนต์แน่นอนถูกป่ะ รถยนต์ หรือจะรถอะไรก็ได้ที่มันเป็นรถนะครับ แล้วก็มีพวงมาลัยแล้วก็มีคนใช่ไหม แล้วก็ข้างล่างนี้มีคันเร่งให้เหยียบถูกไหมอย่างนี้เนาะ เวลาที่คนเหยียบคันเร่งเนี่ย คือการเอาน้ำมันยัดเข้าเครื่องยนต์คือเป็นการพ่นน้ำมันเข้าไปในเครื่องยนต์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเครื่องยนต์จะทำงานได้เร็วขึ้นแรงขึ้นคือมีพลังงานมากขึ้น แล้วมันเปลี่ยนพลังงานนั้นอ่ะ เป็น แรง ซึ่งแรง มันจะมีสูตรทางฟิสิกส์คือเท่ากับ ma อันนี้เขียนไว้ก่อนนะอันนี้เขียนไว้ก่อนนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือการที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ย มันคือการที่เราเพิ่มแรง หรือก็คือการที่เราเพิ่ม ความเร่งนั่นเองนะเพิ่มความเร่งนั่นเอง ดังนั้น ถ้าเวลาที่เราเหยียบคันเร่ง ถ้าเราสังเกตเวลาที่เรานั่งรถนะเวลาคนขับเขาเหยียบคันเร่งปุ๊บเนี่ย ทีแรกรถมันยังไม่เร็ว รถมันจะเริ่มเคลื่อนที่ แต่ถ้ายังคงเหยียบคันเร่งเท่าเดิมหรือว่ามากขึ้น รถจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นเร็วขึ้นและเร็วขึ้นและเร็วขึ้น สังเกตไหม นั่นคือความเร่งนะครับ ความเร่งไม่ได้บอกถึงความเร็ว แต่ความเร่งบอกถึงว่ามันจะเร็ว นะบอกถึงว่ามันจะเร็วนะครับ ทีนี้A ก็เลยเท่ากับ v ส่วน t นะ บอกถึงว่ามันจะเร็วนะครับ แล้วก็ v เนี่ยเท่ากับ s ส่วน t นะ v คือความเร็ว บอกถึงว่ามันเคลื่อนที่ได้มากหรือน้อย ในเวลาเท่าไหร่ อันนี้ตรงไปตรงมาถูกป่ะถ้ามีความเร็วมากก็แปลว่าวัตถุนั้นเคลื่อนที่เร็วมาก ถูกไหมฮะ ถ้ามีความเร็วน้อยแบบเต่าคลานก็แปลว่าวัตถุนั้นเคลื่อนที่ช้าหรือความเร็วน้อยนะครับ ส่วนความเร่ง ไม่ได้อธิบายเรื่องของความเร็วแต่อธิบายว่ามันกำลังจะเร็ว เก็ตไหมเก็ตไหมอันนี้คือภาพที่แตกต่างกันนะครับ กลับมาเนื้อหาต่อ เพราะนั้นนี่คือความเร่งนะหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แล้วก็มีโจทย์ว่าไปตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอเคจริงๆโจทย์นี้กับใบงานเมื่อกี้เหมือนจะเห็นว่ามันคล้ายๆกันเลยใช่ปะ งั้นพี่พาทำใบงานเลยแล้วกันเนาะ มาฮะ ตัวอย่างที่1ครับ